ทำการเกษตรพอเพียง แบ่งปันหล่อเลี้ยง ผู้คนบ้านเฮา สวนยาย
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสินก็สิพามาพบกับเกษตรอ้อเยาะแอ้แงะเนาะค่ะเนาะ เกษตรทั่วทีปทั่วแดน มื้อนี้ ยายสินสิมาขูดบักพร้าวเฮ็ดข้าวต้มผัด คือ แม่น้อยเลาสิขึ้นบ้านใหม่เนาะ เลาก็เลยให้มา ห่อข้าวต้มให้ เฮ็ดข้าวต้มผัด บักพร้าวก็อึดๆดอก แต่ว่าเพิ่นบ่อยากได้บัก กะทิกระป๋องเนาะค่ะเนาะ เอาวัตถุดิบที่เรามีนี่ล่ะ บ่จั่งบ่ได้ซื้อ นั่นล่ะ ก็สิขูดบักพร้าวแล้วก็สิคั้นไปให้น้าตุ้มเลา ผัดข้าว ผัดข้าวแล้วก็สิห่อข้าวต้มตักบาตรมื้ออื่น ขึ้นบ้านใหม่เนาะค่ะเนาะ พู้นแอดซีรีส์เจ้าไปเบิ่งทางพู้นดูพู้นน้าตุ้มเลา ผัดข้าว น้ำเขียวยุ่งโยงอยู่พู้น ไอ้สินก็สิขูดบักพร้าวให้ เด้อ มากินข้าวต้มผัดเด้อมื้อนี้เด้อ
ไปเบิ่งแม่ตุ้มเลา อั่น ผัดข้าว
เบิ่งแม่ตุ้มผัดข้าว ข้าวใหม่เด้พู้นน่ะมันเป็นงามคือหยังเนี่ย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
นี่ค่ะแม่ครัวมือหนึ่ง
แม่ครัวมือเก่า
แม่ครัวมือกาว
มืออาชีพเบิดคุ้มอยู่นี่หมด แม่ครัวผู้นี้
อันนี้ค่ะ
โอ้ยใบเตยก็เลยบ่เขียว
บ่ได้อยู่ได้เซา
ข้าวใหม่เนาะเนี่ย
เขาไม่สวยๆค่ะ
ผัดใส่กะทิติแม่
จ้า
ผัดใส่กะทิใส่ใบเตย ผัดโดนบ่เนี่ย
ประมาณจัก10 นาที
ตอนเราไปห่อนี่มันเอาจั่งซี้เลยติ
ค่ะ
หรือว่าเอาแข็งแข็ง
เอาน้ำตาลมาให้แน่ เอาน้ำตาลมาให้แน่ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวไปให้ค่ะ
ผัด ใส่กะทิค่ะ ใส่น้ำตาล
น้ำตาลใส่ใบเตยความหอมก็สิอาศัยใบเตยความหวาน
เฮ็ดคือข้าวเหนียวมูนนี่ติ
จากข้าวเหนียวนั่นล่ะ
กะทิแม่เป็นก้อนมันก็เลยเป็น
ใส่น้ำตาลค่ะ โอ้ยเป็นตาแซ่บสีสวยมากเลย
อันนี้เราต้องกำหนดบ่ค่ะว่าจักโลใส่น้ำตาลเท่าใด หรือว่าแล้วแต่เรา
แล้วแต่
เนี่ยแต่เฮามัก
เอาตาม
หวานก็ใส่หลาย
แม่ครัว มักหวานใส่หวาน มักน้อยใส่น้อย
มักหวานหลายใส่หลาย
แต่ว่า อั่น ลางหม้องเพิ่นก็ใส่เกลือนำนิดหนึ่งเนาะ
ใส่
แม่นใส่นี่ก็ใส่คือกัน
คือกัน ใส่คือกัน
เค็ม อ๋อ ใส่คือกันเนาะค่ะ
ใช่มันพอดี
ใส่เกลือแล้วมันก็สิความอร่อยก็สิเกิดขึ้นหลาย
มันบ่มันเลยเนี่ยกะทิอันเนี้ย
ข้าวต้มผัด อุ๊ย หอม
ที่สดๆจากสวน
หอมห่วยๆอยู่ เบิ่งค่ะ มื้ออื่นสิมีบุญขึ้นบ้านใหม่ของคุณแม่น้อยเนาะ บัดนี้แม่ตุ้มแม่ม่วนแม่สินพ่อไพก็เลยพากันมา
ห่อข้าวต้มใส่บาตร
ห่อข้าวต้ม
แน่สร้างน้ำสร้างไฟสร้างกับ
ข้างน้ำกำลังปรับปรุงอยู่
ห่อข้าวต้มไป
เนี่ยค่ะ
ใส่บาตรมื้ออื่นเช้า
กำลังปรับปรุง
โอ้ย
หม้อนึ่งนี่เนาะ บ้านแอ๊ตเสรีเอิ้นหม้อนึ่ง
เคียงทำน้ำอุ่น
หนึ่ง
เคียงทำน้ำอุ่น อันนี้คุณพ่อไพกำลังบริการแม่แม่
กำลังต่อน้ำ
เครื่องทำน้ำอุ่นอีสานเป็นซั่น
ต่อระบบน้ำสดๆเลยก๊อกหัก
ปรุงเอา
บัดนี้แม่ม่วนเฮ็ดหยังเฮ็ดไส้ติค่ะ
แม่ม่วน
แม่มวนเฮ็ดกับเขา
แม่ม่วนกำลังพัฒนา
เฮ็ดกับข้าวเลี้ยง
กับข้าวเลี้ยงแม่ครัว
เฮ็ดกับข้าวเลี้ยงแม่ครัว
แม่ครัวสามคนเดียวกับข้าวสามหม้อ
อันนี้ยายสินเ
ยายสาวไป
ป็นนางมะหมี่ขูดมะพร้าวนะคะ
เออมันมีคุณมะพร้าว
บัดนี้ใบตองเราก็เตรียมแล้วนะคะ
เตรียมแล้ว ใบตองก็เตรียมแล้ว
ใบตองก็สิเฮ็ดแบบกลมทรงกลมแบบนี้นะคะ เวลาห่อจะได้สวยๆ
ห่อ มันยังพับง่าย
ก็บ่ได้กลมหลายก็คือว่า
เรียวๆแหน่
ลบเหลี่ยมจั่งซี้เนาะค่ะ เอาฝาหม้อฝาหยังก็ได้เอามาเฮ็ดให้มันเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะเนาะ
จ้ะเวลาห่อมันสิได้พับง่าย
เนี่ยค่ะ รูปทรงแบบนี้ล่ะ
จ้ะ
ใบตองก็กรีกออกมาแล้วก็หมาดๆซะก่อน ตากแดดพอสลบมันจั่งค่อยสิ
ก็ใบตองเราก็ขี้ก็อยู่เลาะนี่ละเลาะสวนเรานี่ละ
บ่แตกเนาะค่ะ
สนใจเนาะ
ขูดบักพร้าวก็มันจั่งค่อยมันมันเนาะค่ะ ถ้าบักพร้าวกล่องนี่มันอันนี้
มันบ่มันมันบ่หอม
บ่มันแต่ว่าก็ผสมกันก็ได้
ผสมกันนำแหน่ เราก็อยากได้บักพร้าวสดๆจากต้นเนาะเนาะ โดยที่บ่ผ่านชาวเกาะ
อันนี้มะพร้าวสดๆนะคะกะทิแท้
มะพร้าวแห้งหรือเปล่า
พร้าวแห้ง
ไม่สดหรอก
นั่นล่ะมะพร้าวแห้งสดๆนวล
<laughs>
มะพร้าวแห้งสดๆจากต้นค่ะกะทิแท้นะคะ
สดๆ
นี่น้
ของเราไม่มีนะคะใช้กะทิกล่องนะคะหรือมะพร้าวสังเคราะห์ไม่มีนะคะ
องโบโตเต็มวัยนะคะ
ฝากช่องด้วยนะคะยังไม่ทันได้เปิดเลยค่ะฝากไว้ก่อน
<laughs>
<laughs>
อันนี้ก็มูนเรียบร้อยค่ะ
<laughs>
แต่ว่าแต่ใส่
ให้หนูช่วยขูดไหมแม่
เบิดแล้วแม่สุดท้ายแล้ว
อืม
ย่านลูกหลานเมีย
อันนี้ก็กล้วยน้ำว้าเนาะค่ะกล้วยน้ำว้าบ่มสุก
เข้าไปกินข้าวกันเถอะ
เอาแบบสุกๆเลยเนี่ยนะ
ฮะมันสิไม่กินข้าวจัง
มันยังค่อยหวาน
แล้วกันก็
เนาะค่ะ
ข้าวสีบ้านไหม
บัดนี้แม่ตุ่มเลาสิโชว์ฝีมือ
ห่อเสียแล้ว
แม่ครัวมือไฟ
จังหวะห่อพอกแล้วก็เจ๊
กินแล้วห่อพร้อมจ้ะ
หวานแน่กิน
ตักใส่หลายบ่แม่ห่อหนึ่งจักส่วน
ประมาณ
แล้วแต่ใบตอง
แล้วแต่ใบตอง
แล้วแต่คนผู้ห่อผู้ลางคนก็มักห่อ
จ้ะ
ก็ใส่กล้วยแล้วก็ห่อจั่งใดให้มันงามพับ
อ้วนผู้ลางคนก็ ห่อจังไดก็ได้ว่าแต่งาม
สิ
โอ้ยสวยแห้งว่าสิ
ห่อบ่สวยดอก
อันนี้เพิ่นฝีมือเนาะค่ะเพิ่นมืออาชีพแม่เสรีก็สิห่อปานหมกปลาแดกล่ะ
ห่อบ่สวยดอกค่ะ
นั่นล่ะสวยสุด
เราไม่ต้องใช้เข็มกัดเหรอคะยาไอ้คุณตั๊กคุณน้า
บ่ค่ะ บ่ต้องใส่เข็มกัด
ต้องห่อสวยๆเหมือนตัวเองนะคะเกิดชาติหน้าจะได้งาม
งามอุ้มลุ่ม
เพราะมันดีดออกแล้ว
งาม อุ้มลุ้ม ต้องดูด้วยว่าแม่
ตัวเล็กหุ่นดี
เขาใส่มุมไหน อันนี้เด็กมาจากไหนนะ
อยุธยา
ศรีอยุธยา เอ้ย
เด็กเมืองเก่า
เด็กเมืองเก่า มาฝึกหัด
เมือง เมือง เมือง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 ไหนก็ที่เป็นนักมวยนะ ได้ยินนะ นี่เราย่านตัว
ก็คือห่อเหมือนตัวเองไงฮะห่ออ้วน
ขนมต้มไหมเมืองนั่นตัวเนาะ
ขนมต้มเหรอ
อืม
มีสอดไป ฮะ
มี
ไหน มันเป็นยังไง โอ้ย มุนอีปุยอยู่
งามคืออีหลาบ่
<laughs>
นี่หยัง
มุนอีปุยอยู่ผู้สาวฮอแม่
อีหลาอีหลาลูกหลาอีหลาตัวเล็กนะ
<laughs> น้องเบาวิวเอ้ยน้อง เบาวิวห่อดูค่ะ
น้องโบเต็มไทย อันนี้คัดแล้วอันนี้
แล้วอั่นฟังภาษาอีสานบ่ค่อยรู้เนาะค่ะน้องเบาวิวอะเราเป็นแฟนคลับข่อยแล้วแล่นมานำบ่ให้มาก็มา บัดนี้มาพ้องานบุญพอดี
แล้วก็เลยมาซอยห่อข้าวต้มสิล่ะ
แล้วก็เลยมาซอย
ห่อข้าวต้ม ห่อข้าวต้มผัดเนาะค่ะเนาะ
แป้งสีว่าสิเอามาใส่เขาเลย
แบ่งเขาเมีย
บ่ว่าสิเอามาใส่ขีดข้าวต้ม
โอ้บ่ใส่นี่เลยสิ
ว่าเฮาบ่มี อันใดอันขูดแล้ว
ขอใส่
อันนี้เตียตากไว้น่ะ
เสียงก็ได้
ไปเอาไปใส่บ่
ตรงก็ได้
จักแล้ว ถามเหมือนแม่
มีแต่เด็กฝึกหัดเนาะค่ะ
เอาไปทอดกล้วยเนาะ
มื้ออื่นเพิ่นก็สิว่าอั่นโอ๊ย
ตรงให้ก็ได้
ห่อใบตอง
ย่างจังหวัดด้วย
มาแต่ไสน้อบัดนี้
ล้างเนี่ยปิดน้ำแล้วมันก็รู้เรื่องจริงมันขาวอยู่ปิดขาวไป
บ่ควร เจ้าคือบ่มาใส่มะนาว
พูดเหรอว่าไปล้างครับพูดล้างครับ
แล้วก็เอากล้วยวาง
ปิดขาว
ใส่บักนาวเด้อ
จ้ะ
มาแล้ว
มาแล้วเลย
โอ้ยตัว
มาแล้วมาแล้ว
มาเบิดบ่
โอ้ยตกงาม
พ่ออยู่นี่เดี๋ยวหามิตรไปใส่มา
มาจะสวยอีกมึง
มาเด้อค่ะพี่น้อง
แบงแบงแบง
ไหนคะ
ค่ะ
อันนี้น้องโบโตเต็มวัย
เริ่มได้แล้วค่ะ เราก็จะทำเหมือนไซส์เรานะคะอวบๆอ้วนๆยาวๆน่ารัก
อ่ะน้องโบ แบ่งกล้วยมาให้แม่มั่ง
นี่นะคะ
เอาแบ่งใส่หยัง
มันก็งามอยู่เด้ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็เอาไปนึ่งอีกเทียนึงเนาะ
เย็นนี้ก็เย็นนี้แล้วแล้วก็
ก็เป็นยัง
แม่เราเสียมาเลี้ยงในซุ้ม
ให้ก็ดีแล้ว
เนี่ยค่ะ วิธีเลี้ยงไล่สั้น
มันจังค่อยสุกไว้
มันยังค่อยสุกไว้เนาะค่ะ ถ้าเลี้ยงไล่นอนมันสุกสาวสันแม่แล้วว่ะ
แล้วก็จีบมันก็สวยพร้อมกัน
กีบมันก็สวยสิบ่เปะ
จีบบ่
สิบ่เป็ด
จีบบ่ทับกัน
เวลาเขาไปเอาไปวัดมันก็งามกว่ากัน
มันก็สีงามคือผู้เฮ็ดเนาะค่ะเนาะ อันคุณของยายสิน กับคุณแม่ดาคนสวย หัวจักบาทเนี่ยนะ
หัวจะบาทได้ไม่ดา บางงามแต่ขอ
หัวให้แฟนคลับเบิ่งแน่
โอ้ยแฟนคลับเบิ่งแน่
หัวบอดเรื่องนี้แม่ อันทอนเขาหลาย
โอ้ยเอามาหยังน้ำแม่
หลาย
แล้วพวกจะไปยาก
เอาเจ้ามากับพี่เอาไปให้เพิ่นกิน
พวกนี้ก็มียุ่ยเย็นเรากัน
เออ
บ้านปีใหม่
อันนี้ห่อกินหรือห่อ
ห่อทำบุญ
อันนี้ห่อกินหรือห่ออะไรเนี่ย
ห่อไปทำบุญจ้ะ
ได้สองหมอ
ขึ้นบ้านใหม่เฮ็ดสองหม้อ
นี่ค่ะ ตักเขา
บ่มาอยากตุกไข่
อันนี้
ใส่
หมูไว้อยู่นั่นน่ะไม่อยากจะทุกคอยดอก
บ่อยากเลยน้ำก็ไปน้ำก็ไปบ่
ไป
ประมวลประมวลเจ้าทานใส่เตาไว้
แล้วก็ จับกีบนิดนึงค่ะ
นี่มันไว้
แล้วก็พับหัว
เดี๋ยวไปไปนี้
หนึ่งเขาไว้ความก็พอดีไว้
หลังจากห่อแล้วๆนะคะ ก็มาใส่ซึ่ง นึ่งให้มันสุกวะนี่ค่ะ ปิดฝา รอประมาณ จักนาทีแม่
20 นาที
20 นาทีค่ะ ให้ตองมันเปลี่ยนสี แล้วก็ปรุงได้เลยค่ะ สำหรับมื้อนี้แอสเซรี่ก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะ ที่กำลังรับชมรายการเกษตรอ้อยย้อยแยะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ